อีกรอบอีกรอบ ลั่นจริง โอ้โหฝั่งนู้น สักยกครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับสามช่ายาวครับแหมสุดยอดสุดยอดเลย นะ แน่นอนแน่นอนเดินทางปลอดภัยนะครับขอพี่น้องท่านใดรายงานตัวด้วย